สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวซ้ำเหนือ Channel มื้อนี้เราจะมาเฮ็ด reaction เหมือนเดิมเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะพาน้ำผึ้งน้ำหวานไปเบิ่งอันรายการซุปเปอร์เทนเนาะเพราะว่าน้ำผึ้งน้ำหวานว่าบ่เคยเบิ่งเนาะทุกคนเคยเบิ่งบ่
เคย
เคยอ้าวเออตุ๊กคิดว่าบ่เคยเบิ่งเด้เมื่อกี้คือว่าบ่เคยเบิ่งสิเนาะ
ยังบ่ให้เขาเจอเนาะ
อ๋อเออเออเออไปกันเลยไปกันเลย
ไปเบิ่งเลย
อ่าโอเค
อุ้ย เด็กผู้ชาย ใช่
สวัสดีครับ
ชื่อเด็กชายสรวิทย์ฉิมพาลีครับ ชื่อเล่นชื่อน้องเต้ครับ
อ๋อ เต้ตื่นเต้นใช่ไหมสะบัดสะบัดมือหน่อย
สบายเลย
สองมือเลยลูกสองมือ
ขาด้วยขาด้วย เอ
กระโดดหน่อยกระโดดหน่อย
กระโดดหน่อยมือมือมือ
โอเคเต้อายุเท่าไหร่ครับ
สิบสามครับ
วันนี้มากับใครลูก
ยายแล้วก็น้องครับ ที่บ้านของผม มียาย มีน้อง แล้วก็มีผม อยู่กันห้าคนครับ ส่วนคุณพ่อคุณแม่ผมเสียแล้วครับ
ไปทางไหน
ยายก็เลี้ยงมาตั้งแต่ว่าเขาเกิดแหละ เพราะว่าตอนที่พ่อแม่เขาตายเขาเพิ่งจะได้ขวบกว่า ส่วนน้องก็เพิ่งจะคว่ำ นี่เจ้าพ่อเตา
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย ที่บ้านของผมพับใบเตยครับ ก่อนขายใบเตยก็เก็บของเก่าขายครับ
เต้ก็เป็นเด็กที่อดทน แม้จะแดดร้อนแค่ไหนในการเก็บของเก่าคือต้องเก็บกลางแดด แล้วมันก็เหม็นมากในบ่อขยะ แต่แกก็ไม่เคยบ่น จนครั้งหนึ่ง ตอนจะขึ้นบ่อขยะตรงนั้นมันเป็นทางโค้ง ยายก็หลบไม่ทันก็เกิดอุบัติเหตุชน อยู่ช่วงนั้นยายก็ยังเดินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ น้องเต้เขาก็รับอาสาลงบ่อขยะคนเดียว เออบอกไม่เป็นไรหรอกแม่ ถ้าเราไม่หาตรงเนี้ยเราจะเอาตังค์ที่ไหนกิน แม่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ ให้หนูหาเถอะ
บ่อขยะ ปิดก็เลยไม่ได้ไม่มีขยะให้เก็บครับ ก็เลยมาทำใบเตยครับ
ไปลอง
ครับเป็นช่อดอกไม้นะครับ เอาไปขายที่ตลาดโต้รุ่งครับ ถ้าปกติได้ประมาณสักร้อยกว่าบาทหรือไม่ก็ร้อยหนึ่งครับ ครับบางวันน้อยสุดก็หกสิบครับ
ลำบากแบบสุดๆอะ แต่ยายก็พยายามทำทุกอย่างอะเพื่อว่าให้เขาได้ กิน เพื่อมีชีวิตรอด ให้เขาโตขึ้นมา ถามว่าทำไมยายไม่ให้คนอื่นไป การให้คนอื่นยายไม่แน่ใจว่า เขาจะรักเหมือนลูกเหมือนหลานเขาไหม แต่สำหรับยายอะ ยอมรับว่ารักแล้วก็ยายทิ้งไม่ได้ ที่ห่วงเขาปัจจุบันแล้วก็กังวลเขา คือ ห่วงเรื่องเรียนห่วงเรื่องอนาคตเขาว่าถ้า ยายตายซะ เขาจะทำยังไงต่อไป
เคยมีแบบว่า บางวันนะมีแบบตังค์ไม่พอใช้จ่ายอ่ะเคยมีไหม
เกือบจะทุกวันครับ
ฮะ
เกือบจะทุกวัน
เอาแล้วหนูทำยังไงที่ตังค์ไม่พอใช้อ่ะ
ก็ กินประหยัดขึ้นค่ะ
กินยังไงลูก
กินยังไงประหยัดขึ้นคืออะไร
ก็บางทีเขาก็ให้โจ๊กมาก็ซื้อพวกน้ำปลามาแล้วก็กินครับ
กินข้าวกับน้ำปลาเหรอ
อืม
บ่อยไหมกินข้าวกับน้ำปลาบ่อยไหมลูก
ทุกวันครับ
ทุกวัน
ทุกวัน
เต้เอาตังค์ไปกินโรงเรียนวันละเท่าไหร่ครับ
บ่แม่นฮอด สิไห
บางครั้งก็ห้าบาทบางครั้งก็สิบบาทครับ
กินยังไงกินข้าวกับน้ำปลาทุกวัน
แล้วกลางวันทานข้าวที่ไหนอะลูก
โรงเรียนเขาข้าวฟรีครับ
โอ้โชคดีจัง
แต่เพียงแต่ว่าเต้ไม่มีตังค์ซื้อขนมกินเหมือนเพื่อนใช่ไหมครับ
ครับ
ห้าบาทเนี่ยเอาไปซื้ออะไรครับโทษโทษที
ก็
เอาไปนั่งรถเมล์กลับครับ
เออเอาไว้ไปนั่งรถเมล์ อ่ะแล้วถ้าหนูอยากกินขนมตอนที่อยู่ที่โรงเรียนทำไงอะลูก
ไม่ได้กินครับ
เอาเอาไปห้าบาทคือขาไปยังไงฮะเอาขากลับอย่างเดียว
บางทีค่ะไปถ้ายายยืมรถเขาได้ยายก็จะไปส่งครับขากลับก็กลับเองครับ
เป็นยืมใครฮะ
ยืมคนแถวบ้านครับ
เขาให้เขาให้ทุกครั้งไหม
บางครั้งก็ต้องเดินกลับเองบางครั้งก็เดินไปเองครับ
ไกลไหม
ไกลไหม
ห้ากิโลครับ
ไกลนะ
น้ำผึ้งน้ำหวานอย่างได้ไปโรงเรียนห้ากิโล
โอ้แล้วห้ากิโลไปโรงเรียนแล้วต้องตื่นกี่โมงอะครับ
หกโมงครึ่งหรือไม่ก็เจ็ดโมงครับ
ไปถึงโรงเรียนทันไหม
ยังไปด่า
ถ้าเดินไปก็นานประมาณสักสิบ
ใกล้บ่
ใกล้กว่าห้ากิโล
โมงได้ครับ
โอ้โห
ไปดู
จริงๆโรงเรียนเราเข้ากี่โมง
แต่
แปดโมงครับ
แปดโมง อ้าวแล้วเราไปสิบโมงแล้วเราเรียนทันเพื่อนเหรอครับ
เพื่อนก็เรียนไปแล้ววิชาสองวิชาครับ
แล้วเพื่อนเพื่อนเขารู้ไหมเรื่องเรื่องตรงนี้ว่าเราเราต้องเดินมาหรือว่ายังไง
รู้ครับ
เพื่อนล้อมาเพื่อนล้อไหมลูก
แล้วเพื่อน
มีมีล้อด้วย
ฮะ
ล้อ
เหรอ
ล้อยังไงครับ
ว่าจนแล้วก็เอารองเท้าไปซ่อนด้วยครับ
โอ้โหตายแล้วเพื่อนเลย นะฮะแล้วเราทำไงเราเสียใจไหมอ่ะเพื่อนล้อเรา
ไม่ครับ
ทำไมหนูถึงไม่เสียใจอ่ะเต้เพราะ
ไม่เดินหนีครับ
เดินหนีอืม
มันต้องคำแกมคำนะ
แล้วหนูอายไหม
บางครั้งก็อายแต่ส่วนมากไม่อายครับ
สิ่งที่ทำให้หนูไม่อายคืออะไรลูก
ไม่รู้จะอายไปทำไมครับ
อือหือ
ใช่ลูก
อืม
ในโลกใบนี้นะคนที่เจ๋งที่สุดคือคนที่ยอมรับความจริงใช่
ครับ
ฉันอาจจะมีเงินน้อยกว่าแต่ฉันน่ะไม่ยอมแพ้นะครับ
เต้แก้ปัญหาได้ถูกต้องลูก
ครับ
เต้แล้วมีชุดนักเรียนกี่ชุดครับ
หนึ่งชุดครับ
สี่ชุด
หนึ่งชุด
ฮะหนึ่งชุดหนึ่งชุด
แล้ว
แล้วยังไงอ่ะ
เวลาไปโรงเรียนห้าวันทำไงฮะ
ก็ใส่อย่าให้เลอะครับ
ใส่อย่าให้เลอะ กี่
ถ้าเลอะจริงๆก็ต้องซักตอนมืดแล้วก็ตอนเช้าก็ใส่แบบเปียกนิดหน่อยครับ
โอ้ย
อนาคต เราอยาก เป็นอะไร
เป็นตำรวจครับ
ทำไมครับ
จะได้ช่วยเหลือประชาชนแล้วก็จับโจรครับ
แล้ววันนี้ มาโชว์อะไร ให้เราดูครับ
พับใบเตยเร็วครับ
ถ้าทำได้ความฝันของเต้คืออะไรครับ
อยากได้มอเตอร์ไซค์เก่าๆให้ยายครับ
ทำไมจะต้องเป็นมอเตอร์ไซค์เก่าๆด้วยอะลูก
เพราะว่าเอาที่ขี่ได้พอเพราะยายจะได้ขี่ไปส่งที่โรงเรียนครับ
ทำไมหนูไม่อยากได้แบบเป็นคันใหม่เลยอะ
แพงครับ
อือหือ
สวัสดีครับเต้ครับ สวัสดีครับ ตื่นเต้นหรือเปล่าเนี่ย เราหายตื่นเต้นหรือยัง
หายไปครับ
อ่ะมาทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ
เฮ็ดเด้อพับพับใบเตย
พับไปเตย
เราคุ้นๆเวลาเห็นโต๊ะแบบนี้คือ stacking นี่คือการประยุกต์ครับเราจะจับเวลาการพับดอกไม้นี่คือดอกกุหลาบใช่ไหมลูก
ครับ
พับดอกกุหลาบของน้องเต้ดูว่าดอกหนึ่งใช้เวลากี่วินาทีนะลูกปกติเฉลี่ยหนูแบบทำไปเนี่ยดอกหนึ่งใช้เวลากี่วิลูก
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองครับ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองวิคือหนึ่งดอก เราขอท้าให้น้องทำได้เร็วกว่านั้นครับ ยี่สิบวินาที
มันต้องเห็นได้
สู้สู้ สู้สู้
ยี่สิบวิ เริ่มครับ สามวิครับ
เขาไปไหวอ่ะ ที่เก่งอยู่นะ
ไม่ต้องดูลูกดูแต่นะอ่าไม่ต้องดูเวลาไป
สิบวิลูก
ไปเลยไปเลยทันลูกทัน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 เร็วเข้าไป เร็วเร็วผูกเชือกเร็วผูกเชือกเลยเร็ว
โอ้สิบเก้า เก่งเนาะ
เอาดิ โอ้ยป่าด้วย
สวยด้วยในยี่สิบวินาทีครับ สิบเก้าจุดสองแปดแปดครับ ภูมิใจไหมครับ อยากภูมิใจแบบนี้ไหม สิบแปดวิลูก สิบแปดวินาทีครับลูกเตรียมตัวนะ ถ้าพร้อมแล้ววางมือครับ ระวัง
ไป
เริ่มครับ
ไป
เร็ว
เร็ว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 
จังหวะนิดนึงนะครับ
ไม่ต้องดูลูกไม่ต้องดูไม่ต้องดู
ไม่ต้องมองเวลาลูกสิบแปดวิ
ว้าไปไปอ่ะ
สิบวิลูกตอนนี้สิบวิแล้ว
หนังติ๊กมาหนังติ๊กมา
สอง สาม
โอ้สิบหก
ดอกกุหลาบสมบูรณ์นะครับจอดคือสิบแปดวิทำได้ สิบหกจุดหกแปดครับ แต่ สิบห้าวิ สู้ไหม
สู้ครับ
เอ้าสิบห้าวิครับ
สู้ไหม
ทำสิบสี่วิโชว์
คือตอนแรกเรานึกว่าหนึ่งวิเนี่ยมันจะแบบ
มีไม่ไม่ค่อย
มันง่ายโอ้โหแต่มันหนึ่งวินี่มันมีผลมากนะ
สมาธินะลูกนะ ยายเชียร์เราอยู่ลูก เอามือวางครับ พร้อมแล้ว
พร้อม
ไปครับ
ไป
เฮ้ย
ห้าวิครับ
ไปเร็วเร็วไปมัดเลย มัดเลยมัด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 
สิบสอง
มันเก่งอ่ะเนาะ
สิบสอง
สิบสองบิ
อืม
ผมดูแล้วเขาได้เร็วกว่านี้ ขอท้าสุดท้ายลูก
สิบวิเหรออย่านะ
อย่านะ
สิบเอ็ดจุดห้า สิบเอ็ดจุดห้า ไหวไหม
ไหวครับ
มาลองดูครับสิบเอ็ดจุดห้าครับ ขอเริ่มสุดชีวิตลูก
สิบเอ็ดจุดห้า วินาทีนั่นหมายความว่าน้องเต้ต้องพับเร็วขึ้นกว่าเวลาที่ใช้พับปกติถึงเกือบหนึ่งเท่าตัวเลยล่ะครับ
เต้มั่นใจพร้อมเมื่อไหร่เริ่มด้วยตัวเองครับ เชิญเลยครับเวลาของเต้ครับ
ทันทันไปเร็ว เร็ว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  ไป
เก่าแล้ว เก่า
เก่าทัด
หล่นขนาด
เก้าจุดสี่เก้า ครับโอ้โหสวยงามมาก เต้ครับที่ซุป reset ก่อน เวลาเป็นศูนย์แล้วตอนนี้ที่ใช้เวลาเป็นศูนย์เพราะว่าเรามีโจทย์ต่อไปซึ่งยากมาก เต้ครับเวลาเราทำดอกกุหลาบไปขายเราไม่ได้ขายเป็นดอกๆใช่ไหมลูก
ไม่ใช่
เราขายยังไงลูก
เป็นช่อครับ
ขายเป็นช่อครับช่อหนึ่งมีกี่ดอก
สามครับ
สามดอกแล้วมันจะต้องทำยังไงลูกเออลองทำให้ดูหน่อยครับว่าจะเป็นช่อยังไงครับ โอ้ใช้เวลาเนาะ ใช้เวลา แล้วก็เอาหนังยางมา
มัดครับ
มัด
โหชำนาญมาก
โอ้โห นานกว่าทำดอกไม้ครับตรงทำช่อนี่นานกว่าอีกครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นช่อแบบนี้ครับ
อืมงาม
สามดอกนี้นะครับ เวลาเท่าไหร่ที่เต้น่าจะพอทำได้ลูก
ที่เคยจับอยู่ก็สองนาทีครับ
ที่เคยทำอยู่ก็สองนาที พี่ซุปขอท้าน้องเต้ทำเป็นช่อ ในเวลา
นั่นน่ะ หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งนาทีครับ เร็วกว่าที่เคยทำหนึ่งนาทีครับ มันยากไปไหมลูก
ไม่เคยทำเลยครับ
ไม่เคยทำนะครับ เอาอย่างนี้ละกันเพื่อให้เต้ ง่ายขึ้น พี่ซุปให้ผู้ช่วยสามคน ใครดูมีแววสุดในการจะออกมาทับพับลูกให้มาช่วยได้ คิดว่ามาจะช่วยหรือจะทำให้เรายากขึ้น
จะไปเป็นภาระ
กระซิบก็ได้กระซิบเรารู้เรารู้สองคน ถ้าลูกศิษย์ออกมาจะทำให้เราง่ายขึ้นหรือยากขึ้นลูกง่ายหรือยากลูก
ยาก
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเถอะ
นี่คนเกลียดทั้งประเทศเลยนะคะถ้าเกิดดิฉันทำไม่ได้เนี่ย
ไปเพิ่มภาระให้เด็ก
ให้ผู้ช่วยมาหนึ่งคนดีกว่า ปรมาจารย์เลยมาช่วยเราครับเต้ครับไปพบกับท่านนี้ครับเชิญครับผู้ช่วยน้องเต้ครับ
ใครอ่ะ ยายโอ้
สวัสดีครับยายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับขอบคุณคุณยายมากคุณยายกับหลานใครเร็วกว่ากันครับ
หลานเร็วกว่า
หลานเร็วกว่าใช่ไหมครับแล้วแล้วคุณยายไปเรียนเรียนพับมาจากไหนอ่ะ
ก็นั่งอยู่ที่บ้านแล้วนั่งอยู่ใต้ต้นหมาก
ครับ
นั่งนึกๆว่าเราจะทำอะไรดีมองไปบนต้นหมากก็เลยเอาใบหมากอะ ตัดตัดตัดลงมาแล้วก็มานั่ง จับจับแล้วก็พับดูพับไปพับมาก็เออมันก็เข้าท่าเหมือนกันนะ
จนได้เป็นแบบนี้นะ
คุณยายเก่งมาก
คุณคุณยายเก่งจริงๆนะครับ
พี่เก่งมาก
โจทย์ที่เราให้เนี่ยคุณยายว่ายากไหมหนึ่งนาที
ก็ยากอยู่นะ
ยากอยู่งั้นคุณยายลองปรึกษากับน้องเต้หน่อยครับว่าแบ่งหน้าที่กันใครจะทำอะไรครับให้เวลาปรึกษากันยายเคยดูเคยดูไหมเวลาเวลานักฟุตบอลเขารวมทีมกันเขาเอามือมาจับกันเฮ้ยอย่างเงี้ยยายลองดูอ่ะสู้อ่ะ น่ารักจังปรึกษากันลูกจะวางแผนกันยังไงลูก
อ่ะหนูทำนี่สามดอกใช่ไหมแต่ทำดอกหนึ่ง นะ เสร็จแล้วใบลงล่าง
พับเดี๋ยวหนูทำเอง
หนูพับเองนะ
อันนี้ทำ
หนูพันเองใช่ไหม
ชอบ
โอเค
แม่แม่เลี้ยงใบให้หนู
นี่ไงใบนี่ไง
เต้ครับพร้อมนะครับเตรียมตัวรวบรวมสมาธินะครับ พร้อม พร้อมแล้วไปครับ
ไป ยาวไปเลยลูก อ่า
ดีมากลูกสองดอกนะครับ
โอ้ยมันมีลูกไปดอกนึงลูก โอเคสวยแล้วลูกรวม
มันไป มันไปมันไป
ไป
มันไป
ไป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 ทันลูกทัน รวบ
เวลาลูก เวลา ท่านคณะกรรมการครับ ท่านผู้ชมครับ สามดอกมีใบรองแล้วก็พันเรียบร้อยนะครับทำได้ในเวลา ห้าสิบแปดจุดสองเจ็ดเจ็ด วินาทีทำสำเร็จครับ น้องตุ๊กถามเต้หน่อยลูก ตอนที่พี่พี่ให้โจทย์เต้คิดว่าเต็มสิบยากขนาดไหนครับ
อยากก้าวครับ
ยากเก้าเลยครับแล้วทำไมทำได้ทำได้เพราะอะไร
เพราะยายครับ
เพราะยายมียายมาช่วยมียายมาช่วย คุณยาย เต้เขาบอกเราว่า เคยมีเหมือนกันที่ที่บ้านมีวันที่ไม่มีเงินในบ้านเลย
จ้ะ
ภาวะมันเป็นยังไงเพราะมันไม่มีเงินเหลือในบ้านเลย
ไม่มีเงินเลยในบ้าน ไม่มีข้าวไม่มีอะไรเลย
เออ
ก็รอมืดประมาณสองทุ่ม สองทุ่มกว่าๆจะชวนกันออกไป หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง ไปนั่งคอยสองทุ่มฝ่าจนถึงประมาณสามทุ่ม
คอยอะไรครับ
คอยสิ่งของที่ร้านสะดวกซื้อจะหิ้วออกมาแล้ววางทิ้งไว้ข้างถังขยะ ที่ในถุงนั้น มันมีทั้งของเก่าขวดแก้วพลาสติกขนมปังแล้วก็ข้าวกล่อง ที่หมดอายุแล้วเราออกมา นั่นคือของกินคิดอย่างเดียวว่า ของนี้ต้องกินได้ถ้าไม่กินเราอดมันไม่ถึงกระบูดขึ้นรากินได้ เอาให้หลานกินเรากิน นั่นคือไม่มีสุดๆจะทำอยู่อย่างนี้บ่อยแล้วก็ออกแทบทุกคืน
บ่อย บ่อยไหมครับ
เราถือว่าเราเก็บกินดีกว่าไปขโมย หรือว่าไปขอเขากินให้เขาว่า มือก็ยังดี เท้าก็ยังดี มือเท้าเรามีแค่นี้เราหาได้แค่นี้เราก็ภูมิใจแล้วอย่างน้อยหลานเราก็ไม่อด
ท่านคณะกรรมการครับผมไม่ได้เห็นแค่เด็กคนหนึ่งซึ่ง สู้ชีวิต ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวแล้วก็มีความสามารถในการพับดอกไม้จากใบเตยนะครับแต่เห็น
อ๋อเบอร์ตัวให้โอ้
ครอบครัวที่สู้ชีวิต ครอบครัวที่ยืนหยัดด้วยตัวเองแล้วก็ ก้าวข้ามแต่ละวันอย่างยากลำบาก วันนี้ได้เห็นความสามารถของหลานทุกคนก็ทึ่งมาก
จ้ะ
ยายอยากจะบอกอะไรกับลูก
อ้า
อยากบอกเขาว่าภูมิใจและดีใจที่ทุกวันนี้เท่ากับได้เขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการหาเลี้ยงน้องแล้วก็เลี้ยงยาย ภูมิใจในตัวเขามากแล้วเขาก็เชื่อฟังว่า ถึงเราขายของแค่นี้ มันดู ไม่มีราคาเลยอ่ะจะดอกเตยไปขายเนี่ยแต่มันมีคุณค่าเพราะมันเป็นเตยที่ต่อชีวิตเราในแต่ละวัน ให้มีกินจ้ะ
อืม
บ่ไหวเลยตุกนะ
เป็นเด้อ เสียหายแล้ว
หายน้ำเขาเหรอ
ยังที่บน
คือ สิ่งที่คุณยายนะ แล้วก็น้องเต้ทำให้พวกเราเห็นนะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเออชีวิตมันมีค่ามากเลย เต้จำไว้นะลูกว่าชีวิตมันมีค่านะคุณยายทำทุกวิถีทางเพื่อให้หนูได้มีชีวิตอยู่รอด อยากให้เต้เรียนรู้และจำวันนี้ไว้ให้ดีเลยนะลูกว่า เต้ไม่เคยคิดเลยว่าเต้จะทำทุกอย่างเนี้ยได้ ในหนึ่งนาที ถูกไหมเพราะที่ผ่านมามันเป็นเพราะเราไม่เคยคิดไงลูก ว่ามันจะเป็นไปได้ แต่วันนี้ ขอให้เตยต่อชีวิตเนี้ย เป็นเป็นสะพานแห่งความหวังนะลูกเป็นสิ่งที่ทำให้หนูได้เห็นเป็นสิ่งที่ทำให้หนูได้จดจำว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูมีความหวัง หนูจะทำได้เสมอ นะและความมุ่งมั่นจะเป็นตัวพาหนูไปสู่ความสำเร็จเหมือนกับที่หนูทำในวันนี้ขอบคุณมากๆที่มาเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราที่ทำให้พวกเราเห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่อย่างที่คุณยายและหนูทำให้พวกเราได้เห็นนะลูกขอบคุณมากๆครับ
อะไร ทำงานเสียใจ
ได้คุยกับพี่ทีมงานครับก็คือว่า มอเตอร์ไซค์มือสองเนี่ยหนึ่งคือคือมันราคามันไม่สูงมากกับสองคือว่ามือหนึ่งอาจจะไม่ปลอดภัยสำหรับยายเพราะว่าอาจจะเป็นที่ต้องตาต้องใจคนอื่น
อย่าเลยครับ
นะฮะมือสองน่าจะน่าจะเหมาะสมกว่าดังนั้นเนี่ยวันนี้เขานำความสามารถนี้มาที่ซูเปอร์เทนเพื่อขอความฝันครับความฝันที่อยากได้คือรถมอเตอร์ไซค์มือสองให้คุณยาย ทั้งสามท่านครับ
ก็คงจะไม่มีคำอื่นนอกไปจากคำว่า ผ่านค่ะ
อืม
ดีใจไหมเต้
ดีใจครับ
ใช่ครับ ยายครับรถมอเตอร์ไซค์มันดีกับเรายังไงครับทุกวันนี้เราไม่มีถูกไหมครับ
จ้ะ
ทุกวันนี้ยืมยืมข้างบ้าน
ยืมแล้วก็พอเช้าไปส่งเด็กนักเรียนก็ต้องเดิน เย็นก็เดินมารับ เวลาออกขายเตยก็ช่วยกันถือถือเก้าอี้ถือโต๊ะ เขาก็ไม่อยากให้แม่เดินมาก เพราะว่าแม่ขาไม่ดีเขาเป็นห่วงหนูจะทำยังไงถ้าหนูมีตังค์นะหนูจะซื้อรถเครื่องให้แม่ แม่จะได้ไปส่งน้องเวลาไปโรงเรียนไม่ต้องเดิน เวลาออกขายของก็ไม่ต้องมาหอบหิ้วกันแบบนี้
คุณยายครับเต้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสามารถความดีหรือความกตัญญูของน้องเต้เนี่ยผมแจ้งเรื่องไปยังผู้ใหญ่ของ
อีพ่อ
King Power ให้ได้ทราบนะครับและท่านก็บอกว่าเรื่องรถมอเตอร์ไซค์ไม่มีปัญหาครับอยากได้รถมือสองเดี๋ยวจัดให้นะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับเพื่อให้
หาหมอตลอด
ครอบครัวคุณยายมีชีวิตที่สบายขึ้นเนี่ยนอกจากรถมอเตอร์ไซค์มือสองเนี่ยเรามี ทุนการศึกษาหรือว่าทุนสำรองให้กับครอบครัวของคุณยายด้วยใช้ดูแลค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะครับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยประมาณ สองหมื่นสองพัน ครับแล้วก็มีทุนสมทบให้ด้วยอีก สามหมื่นแปดพัน บาทรวมวันนี้ King Power ขอดูแลครอบครัวคุณยาย หกหมื่น บาทครับจาก King Power ครับ
หกหมื่นบาท
โอ้ยยังไม่ต้องไม่ต้อง ไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณมากครับที่เลี้ยงเลี้ยงหลานได้ดีเหลือเกินนะครับ
มันคือผลของการกระทำของคุณยายค่ะ
นี่คือครอบครัวสู้ชีวิตครับครอบครัวที่ใช้ใบเตยในการต่อชีวิตแล้วก็สร้างอนาคตให้กับหลาน ทั้งสี่คนขอบคุณยายมากที่เลี้ยงหลานได้เป็นอย่างดีนะครับขอบคุณเต้มากที่หนูเป็นเด็กดีนะครับขอบคุณจริงๆครับ อาชญะพันจิ๋วพับเตยต่อชีวิตครับน้องเต้ครับ
หมดแล้ว
หายใจไม่ออก
อืม
มันอึ้งมาก มันอึ้งมาก
นี่อยากรู้ไอ้ความรู้สึกแบบพี่ซุปที่แบบ
โอ้ทุกคน บอน้ำตาแตกไปบอนึง <laughs> เด็กไทยเก่งเนาะสุดยอดเลยเนาะแล้วก็ครอบครัวก็ถือว่ามีความอดทนเนาะน้ำเพิงได้เด้อจ้าอันนี้เด้ เบิ่งคลิปอันนี้นะ
ได้ ได้ความรู้
ได้ความรู้ รู้ว่าเด้ออดทนบ่กินทิ้งบ่กินขว้างเนาะ
อดทนแล้วก็มีอันใดก็กินอันนั้น
อืม
ประหยัด
ประหยัดอดทน อืม ฮะ เนาะส่วนน้องตุกหันบ่ไหวแล้วเนาะน้ำตาแตกไปบ่นึงละ
อืม คลิปนี้ก็สิได้ลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์
ไปไปก่อน ก็
กด Subscribe กดติดตามหาช่องสาวลาวซำเหนือ Channel
ก็จะ สาซำเหนือ Channel บาย